U17 บอลหญิงทีมชาติไทย อัดมาเลเซีย 11 ประตูต่อ 0 รายการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2024 รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี รอบคัดเลือกรอบแรก ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติมาเลเซีย แข่งขันเมื่อวันที่ 30 เมษายน เวลา 18 นาฬิกา ที่สนามบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียม ครึ่งเวลาแรกทีมชาติไทยชนะไป 5 ประตูต่อ 0 ครึ่งหลังได้มาอีก 6 ประตูชนิดแจกคนละลูกไปเลย ไทยชนะมาเล 11 ประตูต่อ 0 ผู้ที่ทำประตูได้แก่ ริญญาพัฒน์มูลดงนาทีที่ 6 จิราลักษณ์คำตันนาทีที่ 11 นาทีที่ 58 ปรีชากร เครือชื่นชม นาทีที่ 16 นาทีที่ 18 และนาทีที่ 47 อชิรยายิ่งสกุลนาทีที่ 39 เมดิสัน เจตแคทชีนนาทีที่ 48 พิญญาพัฒน์กลิ่นคล้ายนาทีที่ 64 นาทีที่ 74 พัชราพรภูเชื้อนาทีที่ 84